เป็นประชาชนคนน้อยๆอย่างที่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเพราะฉะนั้น
อ้าวดีครับอ้าวขอบคุณเลยแหละ ดีครับ อ้าวที่นี่มีแหงแล้วอ้าว สบายดี
สวัสดีค่ะ
สบายดี เอออ้าวเชิญ เชิญ มีอย่างให้เว้าให้ฟังเนาะเอาอ้าวอยู่ดีมีแหง
แม่มาทางนี้
มาทางนี้อ่ะ
เออ
มาจ๋า
มาเรียกร้องความยุติธรรมให้หลานนะ
เอออ่ะ
ค่ะ ยืน ปัง
อืม
มา
วางไหมมา
ไม่ต้องวาง
จับไหม
อืม
จ้ะ
ค่ะสวัสดีทุกคน
คือท่านผู้ว่าคะคือหนูจะอยากจะเรียนถามท่านนะคะว่าท่านมีการวางแผนอะไรหรือยังคะเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
เออ
คือเนี่ยคือมันอยู่ในเขตปกครองจังหวัดของท่านโดยตรงเลย
วาง
ก็คือเนี่ยท่านก็เป็นพ่อเมืองของจังหวัดเนาะแล้วพอมีลูกหลานถูกฆาตกรรมอย่างเงี้ยจากกลุ่มข้าราชการกลุ่มหน่วยงานเนี่ยค่ะ ท่านคิดเห็นยังไงบ้างคะตอนเนี้ยคือท่านเตรียมดำเนินงาน
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนาะ
ค่ะ
ว่าระเบียบกฎหมายยังไงก็ให้พนักงานสอบสวนได้
ที่ไปสอบถามญาติจริงๆเลย
อยากให้ทำอะไรก็แนะนำได้เนาะ
ค่ะ
อยากให้คุยก็ได้อยากให้ช่วยเหลือ
คือเราอยากฟังคำอธิบายจากท่านค่ะว่าตอนเนี้ยคือเรื่องเหตุการณ์อย่างเงี้ยอยู่ในเด็กเด็กในปกครองของท่านอย่างเงี้ยคือชุดปกครองเนี้ยเขากระทำกับกลุ่มญาติหนูอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยท่านผู้ว่าท่านจะดำเนินงานกับกลุ่มนี้ยังไงคะ
ก็ว่ากันไปตามระเบียบกฎหมายนะคันสมมุติว่าเขาเจ้าฆ่าคนตายก็ต้องว่ากันตามกฎหมายพนักงานสอบสวนตำรวจเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ต้องให้โอกาสเพิ่นเฮ็ดแหล้วเนาะเพราะว่าเราสิไปแทรกแซงการสอบสวนบ่ได้ก็ต้องว่ากันตามระเบียบกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
พอแต่ว่าตามระเบียบกฎหมายแล้วศาลเพิ่นสิตัดสินจั่งใดก็เป็นอำนาจเพิ่นแหล้วเนาะ
ค่ะ
เออ
อันนี้พอว่าเป็นเรื่องของกฎหมายแล้ว
ครับ
ในส่วนตัวของท่านท่าน เด็กในปกครองของท่านนี่ค่ะ ท่านปกป้องเขาอยู่หรือเปล่าคะตอนเนี้ยไม่
โอ้ยบ่มีอะคันว่าตามระเบียบกฎหมายสิไปปกป้องจั่งใดเนาะเออ
ค่ะ ค่ะขอความยุติธรรมด้วยนะคะท่านขอยืนยันขอท่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ยินดีครับ ยืนยันนะยืนยันเพราะว่า
ยืนยันว่า
ยืนยันว่าก็ว่ากันไปตามระเบียบกฎหมาย
ค่ะ ทีนี้หนูขอสอบถามนายอำเภอนะคะ
ครับ
ท่านคะคือเรื่องมีค่ะว่าท่านนะใช้ตำแหน่งประกันตัวผู้ต้องหาสองคนที่มามอบตัววันนั้นค่ะท่านขอคำอธิบายด้วยค่ะ
ก็มันเป็นตามระเบียบ ที่ กระทรวงมหาดไทยสั่งการมาว่าในการ ดูแลเจ้าหน้าที่ ในขณะปฏิบัติการแล้วต้องคดีอาญาเราก็ต้องช่วยเหลือใน ในทางคดีในเรื่องการประกันตัวเพื่อได้มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับ
ท่านเคยกล่าวไว้ว่าท่านจะให้ความยุติธรรมกับเรื่องนี้ให้มากที่สุด จริงไหมคะ แล้วพอแบบเนี้ยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา อันเนี้ยคือฆาตกรนะคะท่านไปประกันตัวเขาออกมาเนี่ย ท่านให้ความยุติธรรมกับฝ่ายญาติเรายังไงคะ
อันนั้นก็เรียนว่าผมทำตามกระบวนการนะครับในกระบวนการ เพราะว่าก็ต้องให้ความยุติธรรมกับฝ่ายผู้ปฏิบัติงานเพราะเขาก็อ้างในการปฏิบัติงานในหน้าที่ราชการ
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของญาติ ผมก็ยังเรียนในว่าที่ว่าได้ไปคุยกับญาตินะครับว่า เราก็จะให้ปล่อยไปตามกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ในส่วนที่มีประเด็น ที่ห่วงใย เรื่องครอบครัว ก็จะดูแลตามแนวทางของทางราชการครับ
ค่ะงั้นหนูขอถามหน่อยนะคะ ท่านคะที่เรื่องที่ว่ามีท่านไปล็อบบี้พยานของเราอะค่ะ คือไม่ให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือถ้าจะมีการสอบปากคำจริง ขอให้มาทางปกครองก่อน ขอให้มาเรียบเรียงคำพูดก่อนอันเนี้ยคืออะไรคะ
คงไม่มีครับ
มีไหมครับ ท่านนายอำเภอเห็นบอกว่าท่านไปที่มูลนิธิแล้วไปคุยกับพยาน
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่มีครับ
เราต้องการคำตอบในจุด
ยืนยันใช่ไหมครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับ
นี้ค่ะ
ไหมครับผม
มีคลิปเสียงออกมานะครับ
ยืนยันครับ เชิญครับไม่มีครับ
ยืนยันนะครับ
ครับ
ยังเรื่องที่ยืนยันใช่ไหมครับ
ยืนยันครับ
คือท่านยืนยันที่จะให้ความยุติธรรมกับทางเราอยู่ใช่ไหมคะขอท่านยืนยันแบบ
ยืนยันครับ
ท่านขอท่านพูดแบบลูกผู้ชายหน่อยค่ะคือแบบ
ก็ยืนยันครับ ผมมันยังยืนยันคำพูดเดิมที่ เราได้เข้าไปคุยกับญาติ
ค่ะท่านมีการปกป้องชุดเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้หรือเปล่าคะ ออกตัวแทนกลุ่มนี้การทำงานของกลุ่มนี้หรือเปล่า
คงไม่ครับ ก็ปล่อยไปตามกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
ในส่วนนั้น
และอยากทราบว่าตอนนี้คือคนกลุ่มเนี้ยยังทำงานในหน่วยงานราชการอยู่เหรอคะ
ก็ คงเรียนว่า ก็เป็นกระบวนการทางปกครอง ที่ทางจังหวัดได้มีการสั่งการ นะครับ ก็คือได้ก็คงเรียนว่าได้ ยุติบทบาทการทำงานตรงนี้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือฆาตกรยังทำงานในหน่วยราชการอยู่
ก็
ใน
ในเครื่องแบบราชการอยู่
เครื่องแบบ
คงเรียนว่าที่ได้ยุติก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่นาน
ค่ะ คือตอนนี้คือยุ
ไงบ้างครับผม
ก็คงเป็นคำพูดตาม รายงานการสอบสวนที่ในการให้ปากคำตามสอบสวนครับ นะฮะ
เขาว่ายังไงบ้างครับ
อันนี้ผมคงตอบไม่ได้ครับ
เบื้องต้นครับเอาเบื้องต้นก็ได้ครับ
ก็คงตอบไม่ได้ครับประเด็นนี้
ไปดูแลทางด้าน การดำเนินการทางคดี ถามว่าให้ประกันหรือไม่ให้ประกันเนี่ยมันมีความก็คืออยากประกันตัวออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยว่ากันส่วนในเรื่องณเวลานี้ผมเข้าใจก็คือน่าจะเป็นเรื่องทางขวัญและกำลังใจ น่าจะเป็นเรื่องของทางแพ่งที่เราคิดว่าน่าจะมีอะไรต่างๆที่มากกว่านี้ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันผมเข้าใจในลักษณะงั้น
เอฟตึงเอฟ เออ
อ่า
การชะลอนิดนึงก่อนการ
ผมขอความยุติธรรมนะวันไหนถูกจับได้ผมจะมาเอาลงคืน เอาไปเผาที่เหรอ
เอาไปทำลายซะ
โอ้คงจะไม่มีหรอกคงไม่มีใครกล้าทำอย่างนั้นหรอก
จะได้เป็นอนุสรณ์เตือนใจ
ครับ
ได้
ก็ในส่วนของการดำเนินคดีผมพูดในส่วนของที่ผมรับผิดชอบนะว่า โดยหลักการแล้วผมให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายต้องโดยหลักการก่อน ส่วนในทางในการสอบสวนนั้นในส่วนของสำนวนการสอบสวนเนี่ยผมได้ออกคำสั่งให้ท่านรองผู้บังคับการซึ่งเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เข้ามาทำการสอบสวนในรูปของคณะพนักงานสอบสวนเพื่อให้เกิดความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นและในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในส่วนที่จะปล่อยให้รองผู้บังคับการดำเนินการผมก็เรียกประชุมแล้วก็ในส่วนไหนที่จะทำความเข้าใจทางฝ่ายญาติของผู้ตายผมจะประสานโดยตลอด และขณะเดียวกันทางฝ่ายปกครองเองทางฝ่ายชุดปฏิบัติการเองเนี่ยผมก็ ให้ทางพนักงานสอบสวนถ้าในส่วนไหนที่จะต้องสอบสวน เพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ประสานไปหรือทางนู้นจะมาให้ปากคำก็อำนวยความสะดวกทั้งสองฝ่าย ส่วนการดำเนินคดีนั้นเนี่ย ในระหว่างนี้อยู่ในระหว่างของการรอผลการ ตรวจพิสูจน์ของทางหลักนิติวิทยาศาสตร์ก็คือรายงานทางนิติเวช นะครับแล้วก็ทางผลตรวจพิสูจน์ของกองพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนขม่าวปืนที่เราเก็บได้จากมือของชุดปฏิบัติการครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่า พยานหลักฐานที่อยู่ในมือที่พนักงานสอบสวนที่มีอยู่เนี่ย ผมคิดว่ามีความมั่นใจพอสมควรในเรื่องของการดำเนินการว่าทิศทางการดำเนินการการสอบสวนจะไปในทิศทางใดผมว่าในส่วนพยานหลักฐานที่ผมมีอยู่ในมือผมจะไม่พูดเลยว่าคาดว่าอันนั้นหรือถ้ามันเป็นอย่างนี้ผมพูดในส่วนว่าผมมีพยานหลักฐานใดที่นั่นอยู่
ผู้ต้องหาที่เหลือนี่ออกหมายจับกันไหม
ผมรอการตรวจ ผลการพิสูจน์จาก ทางนิติวิทยาศาสตร์และก็ทางพิสูจน์หลักฐานครับซึ่งในส่วนนี้ผมก็จะประสานทางป้าเขาตลอดว่า ขั้นตอนการปฏิบัติผมจะแจ้งความคืบหน้าให้กับป้าและก็ทางญาติของผู้ตายโดยตลอด ถ้าผมไม่ประสานด้วยตัวเองผมก็ได้ให้ทางผู้กำกับเมืองเข้าไปประสานด้วยตัวเอง